ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของพระอาจารย์ปริศนามาโค้งสุดท้ายมาด่วนๆนะคะ พระอาจารย์มั่นใจนะคะ งวดนี้ยืนยันนอนยันนะคะ ว่าเลขงวดนี้ มีเลขศูนย์นะคะ วิ่งรูดศูนย์นะคะ พระอาจารย์ซื้อสลากกินแบ่ง 45 ใบนะคะ 45 ใบเลขหางเดียวตัวที่เน้นนะคะ ตัวที่ซื้อไว้จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนา โค้งสุดท้ายงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรโยมนนทิยาเป็นจังไดฮ้อนบ่มื้อนี้
ฮ้อนค่ะอาจารย์อากาศรู้สึกว่าจะเริ่มหนาว เริ่มหยุดหนาวแล้ว บ่หนาวแล้วฮ้อนแล้วค่ะ ทั้งบ่ค่อยสบาย
มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนเบิดมื้อ
ค่ะ
แดด คักแดดแน่
ค่ะ
เป็นจังไดฝันดีบ่
<laughs> ฝันกับฝันดีอยู่ค่ะพระอาจารย์ตั้งแต่เลขออกใหม่ๆจนป่านนี้ก็บ่ค่อยฝันดอกค่ะ ฝันแต่แรกๆแล้วตอนนี้เงียบไปเลยบ่ฝัน
มันเป็นตะคือบ่ งวดนี้
<laughs> อาจารย์ถามนนทิยานนทิยาก็ตอบบ่ได้ค่ะพระอาจารย์ เลขอยู่ในหันที่มักนะ ที่มักก็มักศูนย์
อันพระ อาจารย์ว่าคันบ่ถึกงวดนี้บ่เป็นตะถึกอีกดอกคันบ่ถึก
<laughs>
อันเลขมันจังคักจังแน่เลขงวดนี้
ค่ะ
อัน พยายามไล่ให้มันครบ ยืนยันนางยันนอนยัน ต้องเป็น
<laughs>
หลักสิบต้องเป็นศูนย์
ค่ะ
ต้องเป็นศูนย์แท้แน่นอน คันผู้ใดบ่มักก็จับคู่ให้ก็ให้รูดเอา
ค่ะ
รูดเอาก็คงสิบ่ ขาดทุนบ่ขาดทุนคันแม่นรูดก็ได้คันบ่มักตัวจับคู่ให้
ค่ะ
<coughs> แต่ว่าเลขกับบ่เปลี่ยน ยังตัวเก่า บ่เปลี่ยน เพราะว่าเลขกันมันลงตัวแล้วก็เลยบ่เปลี่ยนคันเปลี่ยนอันเดียวอัน FC ปฏิว่าโอ้ยมันคือเปลี่ยนดูแต่ปฏิว่า
ค่ะ
ก็เลยบ่เปลี่ยนเพราะว่าเลขลงมั่นใจแห้งมันงวดนี้มั่นใจพระอาจารย์มั่นใจ
ค่ะ
ว่า04 05 09มั่นใจแห้ง
04 05 09
ตัวเน้นก็เน้นตัวเก่าเน้นตัว05คือเก่านี่ล่ะ บ่เปลี่ยนใจ
เน้น 05
ของมันอาจารย์อื่นเพิ่นสิให้ตัวใดก็แล้วแต่เพิ่นล่ะเพิ่นสิวิ่งตัวใดก็แล้วแต่เพิ่นเพิ่นสิดับก็แล้วแต่ของเพิ่นล่ะ แต่ว่าเลขพระอาจารย์บ่มีตัวดับ เลขบ่มีตัวดับ คันผู้ใดบ่มักตัวจับกูให้ก็ให้รูดเอา คันบ่มักว่าโอ้ยศูนย์บ่มาแท้ก็บ่ต้องซื้อ
ค่ะ
<laughs> กันว่าแต่ว่าพระอาจารย์มั่นใจ โอ้ได้ลอตเตอรี่ไป45ใบ05ตัวเดียว
05นี่ได้สลากกินแบ่ง45ใบแล้ว
แม่
อื
ได้
ม
45ใบจนได้ไล่หนีไหม
ค่ะ
อันจะมันมาหลาย อันไปบ้านใดก็มาถามหาแต่พระอาจารย์นี่ล่ะ
ค่ะ
ผู้อื่นเพิ่นก็บ่ไปถามหาล่ะไปเพิ่นก็บ่ซื้อให้ แต่มาถามหาไปอันฮอดร้อยเอ็ด
อืม
ก็ มาถามหาคือเขา มื้ออื่นนี่พระอาจารย์เลยอันสิบ่ว่าง
ค่ะ
ไปฮอดวันที่17อันสิได้ไปปฏิบัติธรรมมัน มองเพิ่นยกวัดใหม่เจ้าคณะจังหวัดเพิ่นยกวัดเก่าขึ้นเป็น ใหม่ขึ้นให้เป็นพระ มีพระอยู่แต่ก่อนมันล้าง เพิ่นก็เลยสิไปยกวัดขึ้นมีพระอยู่ ก็เลยสิได้ไปปฏิบัติธรรม มองพุทธ3 มื้อ 4 มื้อ ก็เลยสิบ่ว่างก็เลย บ่ได้เบิ่งแล้วเบิ่งอยู่กับบ่มีเวลามื้อนี้ก็ไปบวช เขาเจ้ามาบวชก็เลยบ่ว่าง
ค่ะ
พระอาจารย์บ่ได้อยู่ วัดเก่าเด้พระอาจารย์ย้ายแล้ว
ย้ายแล้วแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่นย้ายออกมาอยู่วัดป่าวัดมาอยู่วัดป่า มารักษาการเจ้าอาวาส อยู่วัดป่า
ค่ะ อยู่ตำบลเก่าอำเภอเก่าอยู่แม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
แต่วัด อยู่บ้านเดียวกันนี่ล่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
บ้านเก่านี่แต่ว่าคนละวัด อันนี้เป็นวัดป่าเป็นวัดดังวัดเดิมวัดเก่าวัดแก่
ค่ะ
วัดแต่สมัยหมู่บ้านมันอยู่นี่แต่ก่อนนี่
ค่ะ
บ้านนี้เขาเจ้าย้ายบ้านนี้ ไปสร้างหมู่บ้านใหม่ย้ายวัดไปนำ วัดนี้ก็เลยล่างก็เลยมา
ค่ะ อ๋อเป็นวัดร้างบ่ค่ะ
ให้เจ้ากับนี่ มาอยู่ได้หลายปีแล้วล่ะ อันเจ้าวาดเพิ่นก็ล้มหายตายจากเบิดแล้ว บ้านนี้เพิ่นก็เลยให้มารักษาการอยู่นี่
ค่ะ
ก็ขอมาฉลองอัน วัดใหม่ก็ขอให้เขา05ตรงๆนะทองวันนี้
พระอาจารย์เพิ่งมาอยู่บ่ทันได้โดนแม่นบ่ค่ะพระอาจารย์
มาได้3คืน4คืนนี่ล่ะ
อ๋อ <laughs> ได้3คืน4คืนถ้าเข้า05งวดนี้ได้ฉลองวัดใหม่แม่นบ่ค่ะ
แม่นได้ฉลองวัดใหม่เลย
ภาวนาให้เขานะคะพระอาจารย์
แต่ว่า มันใจแห้งว่า เด็ก ต้องออก05
แนวทางของพระอาจารย์ปริศนาโค้งสุดท้ายงวดวันที่16กุมภาพันธ์2568หลักสิบหลักสิบ เน้นเลข0สามารถรูดได้วิ่งได้บนล่างวิ่งรูดบนล่าง จับคู่ให้04 05 09เน้น05เน้นล่างกันบนแต่ว่าพระอาจารย์ ซื้อสลากกินแบ่งไว้หรือลอตเตอรี่ไว้นี่45ใบคือ05มันบ่ค่ะนนทิยาลงถูกบ่ค่ะพระอาจารย์
แม่น05 05ตัวเดียว
ค่ะ บ่ได้ซื้อกลับเลยบ่ค่ะพระอาจารย์
บ่ได้กลับเลย บ่มีจักโอ้กลับอ่ะ
เพื่อมันออกโตกลับพระอาจารย์สิบ่เก็บทองบ่ค่ะ
<laughs> โอ้ยจักแล้วก็จะสออกตัวกลับซะตัวเนาะ กลายมันออกตรง
นนทิยาเว้าเล่นค่ะ ซื้อ05หลาย04 09นี่บ่ได้ซื้อบ่ค่ะพระอาจารย์
โอ้04มีอยู่3ใบ0 09กับ3 4ใบนี่ล่ะ มีแค่นั้น แต่ว่า05ถ้าเจ้ามากอะกันว่าบ่มี05ก็บ่เอา
ค่ะ
จังซี่แหม
ค่ะ
แล้วก็เจ้าก็มาถามหาไปอยู่ไสเขาเจ้าก็ถามหา
ไปอยู่วัดร้างกับน้ำคือเก่าหั่นบ่ค่ะ
แล้ว แม่น นำไปเขาเจ้าว่ามีบ่ล่ะกันบ่มีไปให้คนอื่นเขาเจ้าว่ามีอยู่กันเขาเจ้าว่าบ่มีดอกเบิดแล้ว <laughs> มันก็ดังอยู่ด้วยล่ะเลข05ก็ได้เอา
ค่ะค่ะ
ญาติอำเภอ
อ้าว
เกษตรวิสัยนี่ดังแฮง
ค่ะ อ้าวกราบขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของพระอาจารย์นะคะกราบขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรขอให้มันสุขสุขคน
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินเลยนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ปริศนานะคะโค้งสุดท้ายงวดวันที่16กุมภาพันธ์2568นะคะนนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะ ทำความเข้าใจกับตัวเลขนะคะ พระอาจารย์ปริศนาโค้งสุดท้ายงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 เพิ่นให้หลัก10นะคะหลัก10 0นะคะ สามารถวิ่งได้บนล่างหรือวิ่งลูด0นะคะ แต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรล่างเน้นล่างกันบนนะคะ จับคู่ให้04 05 09นะคะ เน้นที่ 05 นะคะสำหรับพระอาจารย์เพิ่นชอบส่วนโตเพิ่นซื้อสลากกินแบ่งหรือลอตเตอรี่นี่คือ 05 หางเดียวเพิ่นซื้อไว้ 45 ใบนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยพ่อแม่พี่น้อง FC กับพิจารณานะคะ ทางช่องเฮานี่ก็เป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะบ่สามารถรู้ว่าอาจารย์ใดจะเข้าอาจารย์ใดจะหลุดนะคะเฮาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของพระอาจารย์ปริศนาโค้งสุดท้ายนะคะ